สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง 789 นำโชค Channel นะครับก็ มาพบกันเป็นประจำทุกๆวันนะครับ กับแนวทางดีๆ ที่นำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับชมนะครับ สวัสดีไปยัง คุณผู้ชมมิตรรักแฟนคลับทั้ง ใหม่และเก่าด้วยนะครับ ใครที่ดูประจำยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับ ก็รีบเข้านะครับ รับจำนวนจำกัดนะครับ เพราะว่าถ้า กลุ่มเต็มเราก็ไม่รับอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่เต็มนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆนะครับ เข้ากลุ่มฟรีรับเลขตัวเดียวเน้นๆนะครับ แล้วก็แนวทางที่ไม่ได้ลงใน YouTube ID Line เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กทั้งหมดนะครับ แอดไลน์ไปขอเป็นเพื่อน แล้วส่งข้อความไปบอกเข้าร่วมกลุ่มฟรีนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่ดึงเข้ากลุ่มให้นะครับ ก่อนที่เราจะมาดูนิเคอิวันที่ 3 กันนะครับ ว่ามีตัวเด่นตัวรองอะไรกันบ้าง เราไปดูผลของวันที่ 2 กุมภาพันธ์กันนะครับ เช้าออก 20116 ครับ บ่ายออก 51867 ครับ วันที่ 2 กุมภาพันธ์นะครับ แอดให้นะครับ 4 กับ 8 นะครับ 8 มาบ่ายนะครับ 81 ฮะ 18 นะครับ เจาะแตกนะครับ เจาะแตกบ่าย 18 เน้นนะคะ 2 หาง 2 ตัว นะครับ ก็เจาะแตกฮะ บ่าย 18 นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ ติดตามเฉพาะตัวเน้นแค่ 44 กับ 81 นี้ก็รับไปเลยนะครับ ไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับ ก็แต่บางวันมันก็ไม่เข้าตัวเน้นนะครับ มันก็ไปอยู่ที่ตัวเจาะ บางวันก็อาจจะไปอยู่ที่ สายวิ่งสายรูดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มันก็ไม่แน่นอนนะครับ ใครที่แบบไม่อยากพลาดนะครับ ก็เป็นที่สายวิ่งสายรูดจะดีที่สุดครับนะแต่ถ้าเกิดใครมีงบน้อยนะครับ ก็ต้องตัวนี้นะครับ ถ้าบังเอิญว่าวันนั้นจะพัชผูนะครับ มันไปตรงไปปังพอดีนะครับ คุณก็ได้ไปเต็มๆ แต่วันนี้มีคนได้เยอะมากนะครับ ทั้งในกลุ่มนะครับ ในกลุ่มที่ แอดให้เข้าฟรีเนี่ยนะครับ เพราะว่าตัวเดียวเนี่ยแอดให้ 8 นะครับ รอบบ่ายนะแอดให้ 8 ซึ่งมันก็มานะครับ แล้วก็เม็ดเดียว 81 มันก็มานะครับ นี่นะครับ ต้องขอบอกเลยนะครับว่ามันปังจริงๆนะครับ ของฟรีมีจริงนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าใครอยากจะเข้า ก็รีบๆกันเลยนะครับ เสียดายนะครับว่า เนี่ยตรงนี้นะครับเม็ดเดียวตรงนี้681นะครับแต่ว่าออก518แต้มเดียวนะครับตรงนี้ถ้าเป็น581นี่ก็แตก3ตัวนะครับเสียดายมากๆเลยนะครับสำหรับเม็ดเดียว3ตัวตรงนะครับ แหมเนาะเสียดายจริงๆวันนี้อาจจะมาตรงๆก็ได้นะครับ นี่นะครับ518ตรงเนี้ย ก็18ตรงนี้นะครับก็ถูกไปนะครับรอบบ่ายก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ ได้18ด้วยนะครับ เรามาดูเลขเด่นประจำวันที่3กุมภาพันธ์พุทธศักราช2569นิเคอิสู่เช้าบวกบ่ายได้แก่เลข1และ6นะครับ เจาะ2ตัว17 10 13 16 67 60 63 66เมื่อวานแอดบอกว่าให้ระวังเบิ้ลไม่มานะครับแล้ววันนี้จะมาตัวเดิมหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นะฮะเพราะว่าตัวเจาะได้ทั้ง16แล้วก็67เหมือนเมื่อวานเลยเนาะอ่ะก็ วันนี้อาจจะมา76หรือ61ประมาณนั้นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะมาไหมนะครับอ่ะ เดี๋ยวไปที่2ตัว2เม็ดนะครับเน้นๆนะคือ13แล้วก็60นะครับ เจาะ3ตัวครับ9 1 3 4 6 0 8 1 7ตัวสุดท้ายนะครับ267ครับ เข้ากลุ่มไลน์ ฟรีครับ รับเลข ตัวเดียว และ แนวทาง ที่ไม่ได้ลง ใน YouTube นะครับ ID Line เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กทั้งหมดนะครับตามที่แอดพิมพ์ให้ เรามาทบทวนสรุปหุ้นนิเคอิสุชาบกไปประจำวันที่3กันนะครับกุมภาพันธ์นะวันที่3กุมภาพันธ์ นี่นะครับ เด่นนะครับ1กับ6ครับ2ตัว2เม็ดนะครับ13กับ60ครับ เม็ดเดียวฮะ913นะครับ เม็ดเดียว3ตัววันนี้นะครับ913 เข้ากลุ่มไลน์ฟรีรับเลขตัวเดียวเน้นๆและก็แนวทางที่ไม่ได้ลงใน YouTube นะครับ ID Line ก็เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กทั้งหมดตามที่แอดไฮไลท์ให้ไว้นี้นะครับ แคปหน้าจอแอดไลน์ไปขอเป็นเพื่อน แล้วจะส่งข้อความมาขอเข้าร่วมกลุ่ม จะมีเจ้าหน้าที่ดึงเข้ากลุ่มฟรีให้นะครับ รับจำนวนจำกัดเต็มแล้วปิดรับทันทีนะครับ วันนี้ขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ